สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะผมอยู่ทางเข้า สวนปราสาทโอซาก้า จากบ้านผมเว้ย คือผมเดินมาประมาณสามกิโล สามเกือบสี่กิโลได้นะครับผม จากบ้านผมสถานีเทนโรคุ นะมาถึงสวนปราสาทโอซาก้าได้เว้ยจริงๆมันเดินได้เว้ยแต่ว่า ผมไม่เคยเดินเลยนะครับแล้ววันนี้ มาลองเดินเป็นครั้งแรกนะก็เลยเออ ไหนๆมา hiking ทั้งทีก็มาเดินดู สักหน่อยแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยเผื่อให้เอ่อเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่า เอ่อสวนปราสาทโอซาก้าจากเส้นทางนี้เป็นไงบ้าง คือจริงๆอ่ะสวนปราสาทโอซาก้ามันค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็มันก็เป็นเอ่อ เส้นทาง hiking ที่ค่อนข้าง กว้างห้ากิโลได้มั้งรอบรอบสวนเลยนะห้ากิโลได้นะครับแล้วก็ จากสถานีเทนโรคุเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นสวนริมแม่น้ำเลียบลงมาเรื่อยๆเป็นเส้นทาง hiking วิ่ง ต่างๆเนี่ยยาวรอบอ่ารอบทางเลียบแม่น้ำได้เลยนะครับแล้วมันมาสามารถมาถึงสวนปราสาทโอซาก้าได้ เออจะแบบว่าเอ้ยมันก็มาถึงเลยนะเว้ย เนี่ยนี่คือผมเดินมาจากบ้านผมประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบนาทีนะครับผมเดินมาแบบว่าไม่ได้เดินแบบรีบมากนักนะแล้วตอนเนี้ยจากหลังแมกไม้นั่นนะคุณจะมองเห็นปราสาทโอซาก้าแล้ว นะครับ ต้นไม้อาจจะบังนิดหน่อยเนาะ นี่ น่าจะเห็นละ นะ เป็นไงแล้วตอนนี้มันเป็นแสงตอนบ่ายเว้ยเห็นป่ะ มันแล้วแบบว่าตรงด้านหน้าจั่วปราสาทมันจะแบบว่าสะท้อนแสง นะกำแพงสีขาวกับอ่าตัวเครื่องตกแต่งสีทองเนี่ย สวยงามมากดูดิ เห็นไหมสวยว่ะ โคตรสวยอ่ะสำหรับผมนะโคตรสวยเลยอืม เนี่ยอ่ะ แช่มุมนี้นิดนึงนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาเดินรอบนะเพราะว่าผมเดินมาไกลแล้ว <laughs> เดินจากบ้านมาไกลมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ กลับโดยเอ่อกลับโดยรถไฟนะครับผมรถไฟสาย เจ อาร์ ซึ่งกลับเข้าสู่บ้านผมได้เลยเหมือนกันเพราะถ้าเดินกลับไปอีกสี่กิโลนี่ไม่ไหว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเดินไม่ไหวเว้ยเออวันนี้เดี๋ยวกลับไปทำธุระต่อนะครับอืมเนี่ยมุมนี้ก็สวยคุณดูดิเห็นป่ะ เนี่ย ผมสวยมากเลยนะ ดูดิโหเห็นป่ะ เนี่ย นี่ผมก็ทั้งถ่ายวิดีโอและถ่ายภาพเก็บไว้ นะครับ คือตอนนี้เนี่ยวันณวันที่ถ่ายทำถ่ายตอนนี้เนี่ยวันอาทิตย์ที่แปดธันวาคมนะครับก็จริงๆคือเป็นปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้วคุณจะเห็นว่ามันก็จะมีบางต้นที่เหลืองอยู่บางต้นที่แบบว่าแดงแต่ว่าแดงแต่เริ่มร่วงแล้วคุณดูดิเห็นว่า มันก็คือใกล้จะหมดฤดูกาลนี้แล้ว นะ แต่วันนี้ถามว่าหนาวไหมก็หนาวเหมือนกันนะประมาณสิบองศานะแต่วันนี้มือไม่สั่นนี่มือไม่สั่น นะโอเคแล้วเนี่ยคุณดูดิ แสงยามบ่ายแก่ๆ ตอนนี้มันประมาณ เอ่อ บ่ายสามโมงกว่าๆ คือช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวเนี่ย พระอาทิตย์จะตกเร็วนะครับผม ประมาณ ห้าโมงก็ตกแล้ว ห้าโมงคือมืดแล้วนะคุณ ห้าโมงคือเริ่มมืดแล้วนะ เออ คือมันมืดเร็วมากนะครับผม ญี่ปุ่นในช่วงฤดูหนาว นี่เรียกว่าประเทศเขตหนาวอ่ะ ช่วงเย็น เอ่อ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วนะครับ คือกลางวันมันจะสั้นกว่าช่วงฤดูร้อน อืม ประมาณนั้นนะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปถึงตรงโค้งนู้นเนี่ย คือสะพานน่ะเราจะไม่ข้ามเข้าไปข้างในนะครับ เราจะแค่เดินอ้อมตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวตรงทางนู้นเนี่ยมันจะมีสถานีรถไฟอยู่ ก็เดี๋ยวพาเดินไปแค่นั้นละกันนะครับ เนี่ย คุณดูเมฆดิ หลายคนบอกว่าท้องฟ้าญี่ปุ่นน่าอิจฉา ก็น่าอิจฉาจริงๆนะ <laughs> เออ นะ ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้ากล้องหรือเปล่า แต่ว่าอีกาเยอะมาก เสียงอีกาแบบว่าดังระงมไปทุกหนแห่งเลย คืออีกาใน ผมไม่รู้ว่าเมืองอื่นเป็นไงนะ แต่อีกาในโอซาก้านี่ตัวใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้างจะแบบจำนวนเยอะ คือเหมือนแบบแทนนกพิราบในกรุงเทพอะ <laughs> เออ ประมาณนั้นเลย คือนกพิราบมีน้อยนะ น- นกกระจอกอะมีเยอะนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือน่าจะเป็นอีกา อืม เนี่ยข้ามสะพานตรงนั้นไปนะ ก็คือจะเข้าสู่สวนปราสาทโอซาก้าชั้นใน คุณดูดิ โอ้โห แสงมันดีมากเลยนะ ทีแรกอะกะว่าวันนี้แค่มาเดินเล่นไม่ได้กะจะถ่ายคลิปอะไรนะ แต่ว่าเห็นแสงเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าไม่ถ่ายไว้ก็น่าเสียดาย อืม นะ ตอนนี้ถ่ายมาประมาณ เอ่อ ห้านาทีแล้ว คิดว่าไม่น่าเกินสิบนาทีนะคลิปนี้ อืม เอาสั้นๆ สั้นๆ คือ ปีนี้ผม ผมน่าจะไม่ไป ไม่ใช่น่าจะ ปีนี้น่า วันนี้ปีนี้คงไม่ได้ไป เอ่อ เอ่อ ดูใบไม้แดงที่เกียวโตนะครับ เพราะว่าเห็นแบบคนบอกล้านแปดมาก เยอะมาก ก็ไม่อยากจะไปเบียดผู้คนเขา อืม คือก็ คือก็คงไปอีกฤดูอื่นน่ะ เออ ฤดูหนาว ฤดูร้อน อะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบนั้น อืม นะ ใบไม้แดงเกียวโตรอบนี้ก็เอาเว้นไว้ก่อน เออ เปลี่ยนแนวบ้างนะ มาดูในที่ที่แบบมันใกล้ตัวบ้างอะไรเงี้ย อย่าง เอ่อ มีคลิปก่อนหน้านี้ผมถ่าย เอ่อ ทั้งคลิปแล้วก็มีพูดไปในไลฟ์นะ เอ่อ กับสวนญี่ปุ่นใน ใน เอ่อ สวน เอ็กซ์โป เจ็ดสิบเนาะ อันนั้นดีมาก อันนั้นสำหรับคนที่บอกว่า สำหรับผมอะที่ไปเกียวโตจนเบื่อแล้วอะ ก็จะแบบไอ้ตรงนั้นคือ เออ มันเป็นแบบเกียวโต at home อะ <laughs> เออ เป็นสวน สวนญี่ปุ่นแบบง่ายๆ ใกล้ ใกล้บ้านใกล้ตัวเงี้ย เดินทางง่ายด้วย คนก็น้อยด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยค่อนข้างแฮปปี้ ต่อไปอาจจะไปใกล้ๆบ้านหรือไปที่ที่แบบว่าคนไม่เยอะดีกว่าอะไรประมาณนั้น แล้วอย่างวันนี้เนี่ยสวนปราสาทโอซาก้าเนี่ยผมก็ คงไม่เข้าไปถึงข้างหน้านั้นนะฮะ เพราะว่าพอละเออไปมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปมาหลายครั้งแล้วด้วยทั้งถ่ายคลิปทั้งไลฟ์เยอะแล้วเนาะ เออวันนี้ก็ดูแค่ข้างนอกแล้วกัน จริงๆแค่ข้างนอกก็ก็ ก็กินขาดแล้วเปล่าวะวิวเนี่ยคุณดูดิ อ่ะดูอ่ะดูมาดูตรงนี้หน่อย ดูดิ แค่นี้ก็กินขาดแล้วเปล่าวะ วิวนี้ไง สุดๆมันดูแสงดูอะไรดิ โอ้โห มันดีมากเลยนะอืม นะอ่ะ เป้าหมายเราคือเราจะไปทางนู้นต่อนะครับไปจนถึงทางที่มันออกสถานี เจ อาร์ Osaka แล้วผมก็จะกลับทางนั้นแหละอืมวันนี้ไม่ไปไหนไกลแล้ววันนี้สบายๆ hiking วันนี้น่าจะสัก สี่ห้า กิโลได้ เออก็รวมๆประมาณ หมื่นเก้าพัน พอดี คือเวลาผมออกกำลังกายวันหยุดเนี่ยผมจะให้พยายามให้เดินให้ได้ หมื่นเก้าพัน ขึ้นไปเนาะ ถามว่านับจากไหนก็นับจากมือถือนี่แหละมือถือมันมีแอปแอปนับก้าวอยู่ นะ เออ ช่วงนี้ healthy ขึ้นนะฮะผมจะไม่ค่อยแบบว่าอะไรนะ ทำอะไรที่มัน <chuckles> มันเพิ่มน้ำหนักตัวเองมากนักเออของกินเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เหมือนกันใครได้ตามเพจตามอะไรบ้างผมก็จะกินแบบว่า อะไรอะ ลงของกินนานๆทีอะ และอย่างแบบไอ้ผมกินข้าวมันไก่เงี้ยซื้อข้าวมันไก่แถวบ้านมาเงี้ยนั่นคือแบบว่า สองสาม อาทิตย์กินครั้งหนึ่งนะเออ นานๆทีจะกินสักทีอืม เพราะปกติจะจะเอ่อนั่นมากกว่าอะไรนะ เอ่อ อาหารสุขภาพอะสลัดเอยอกไก่เอยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ <chuckles> ไม่รู้จะถ่ายลงมาทำไม <chuckles> อาจจะมีมีถ่ายลงบ้างแบบพูดให้เห็นบ้างว่าเออเฮ้ยผมกินประมาณนี้นะอะไรเนี่ยเคยคุยกับสมาชิกแล้วด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยเท่าไรเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ อ่ะเนี่ย เราก็มาถึงรอบโครงตรงนี้แล้วซึ่งถ้าเดินตรงนั้นต่อไปเห็นป่ะไม่รู้ตรงไกลๆนั่นมันก็จะเป็นแบบว่าทางเดิน hiking รอบเป็นเนินอีกไกลด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะออกทางนี้ละซึ่งก็เดี๋ยวคลิปน่าจะไว้ที่ประมาณนี้ละกันเนาะเออเราส่งท้ายคลิปกันด้วยวิว วิวปราสาทโอซาก้าที่อยู่พ้นกับรั้วนี้ นะ เป็นไง สวยงามนะ แล้วคุณดู ลมเอยอะไรเอย นะเป็นไง อากาศดีไหม ดีเนาะอ๋อเมื่อกี้ที่ถ่ายมาเมื่อกี้ไม่ได้ทักไปตรงนี้คือพวกแบบว่าเขาซ้อมการแสดงกันนะครับโยซาโคยอะไรพวกนี้ก็คือเด็กมหาลัยเด็กมัธยมเขาเขาก็ใช้พื้นที่ตามสวนเหล่านี้สวนแถวบ้านผมก็มีเนาะเออก็คือแบบเขามาซ้อมการแสดงต่างๆเนี่ยเขาก็จะมากันพื้นที่แถวนี้กันเพราะมันเป็นลานกว้างแล้วก็แบบมาทำกิจกรรมได้อิสระไม่ต้องแบบขออนุญาตอะไรขนาดนั้นนะเออ เนี่ย กำแพงปราสาทเอยอะไรเอยดูดิตรงด้านนี้มันจะมืดหน่อยเพราะว่าเอ่อพระอาทิตย์มันไม่ส่องมาตรงนี้นะครับเพราะมันบ่ายแล้ว มันมันพระอาทิตย์มันกำลังลงแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูดูแผนที่นิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้เราอยู่แถวไหนเนาะไหนๆก็ไหนๆละเก้านาทีเอออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้อยู่ นะ ลองดูดูเส้นทางทางนู้นดิเห็นปะ มันร่มรื่นมันน่าเดินไหม นี่ อ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายบน ตรงซ้ายบนนู้นที่มันจะไปทางสถานีเห็นปะ เออเดี๋ยวจะไปทางนั้นกันนะครับ ก็คือออกประตูนี้เนาะ อืม เกรงใจไม่กล้าพูดเยอะถ่ายยืนข้างเขาแล้วพูดแล้วมันกระไรอยู่ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเราออกจากตรงนี้ไปเรามันจะเจออะไรนะครับคือตรงเส้นเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคนไทยที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยมาเส้นนี้เยอะหรือเปล่าเออเพราะว่ามันเป็นเส้นที่แบบว่าคึกคักที่สุดอืมคือสถานีรถไฟไอสถานีรถไฟที่มาถึงปราสาทโอซาก้าได้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามสถานีนะครับเอ่อเป็นสถานีรถโอซาก้าเมโทรสอง สองจุดนะครับแล้วก็สาย เจ อาร์ สองจุด เจ อาร์ ก็คือแบบไอ้ Japan Rail Railway นะฮะสองเอ่อหนึ่งจุดหนึ่งจุดนะครับซึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งจุด Japan Railway Railway เนี่ยมันจะมาจากจุดที่คึกคักที่สุดก็คือแบบว่ามันจุดที่มีร้านค้ามี stadium มี หอจัดแสดงหอหอประชุมอะไรเงี้ยมันก็เลยจะคึกคักหน่อยนะครับเดี๋ยวออกไปตรงนี้เราจะเห็นกันนะแต่ว่าเก็บวิว แม่น้ำ คือ ตรงเนี้ย ท้องฟ้าสีฟ้าปุ๊บเนี่ยนะมันจะสะท้อนแสงออกมาบนผิวน้ำเนี่ยแล้วสวยมากคุณดูดิ คุณดู เนี่ย ดูดิ มันบลูไปหมดเลยเห็นป่ะ ดูดิ ว้าวดีป่ะ ลมแรงด้วย หนาวหมาหนาวมือละแสบมือเลย <laughs> โอ้ยหนาวเออนะ เนี่ยเดินกลับออกมาก่อน เนี่ยเห็นป่ะเราออกมาตรงนี้คุณจะเห็นหลังคาโดมนั้นป่ะก็คือมันเหมือนมันเป็น stadium หอประชุมขนาดใหญ่ๆนะครับ ใช้แบบจัดงานใหญ่ๆเลยงานแบบ สัมมนาเอยอะไรเอยงาน เอ่ออะไรนะ มอบปริญญาบัตรอะไรเงี้ยเอองานประมาณนั้นจะมาจัดที่นี่นะครับแล้วก็จะแบบมีร้านค้ามีอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยบริเวณทางเข้าปราสาทสวนปราสาทโอซาก้าเส้นเนี้ยจะคึกคักหน่อยเพราะว่ามันเป็นโซนของร้านค้าเออประมาณนั้นครับ เนี่ย ตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะ กลับละเออ ก็คือเดี๋ยวเราเดินเนี่ยเดินผ่านไอ้ stadium นี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นสถานีแล้วนะแล้วก็ ริมบริเวณนี้ก็ยังคงเป็นเอ่อเส้นทางเดินที่มีใบไม้แดงใบไม้เปลี่ยนสีเต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะ แล้วก็ หิวอะไรเนี่ยข้างหน้ามีของกินด้วย เออผมไปจบคลิปตรงของกินดีกว่านะ กินอะไรแป๊บนึงก่อนกลับ ดีกว่า <chuckles> นะ สิบสองนาทีแล้ว ตอนแรกกะจะถ่ายสิบนาที เออเอาเถอะนะ เนี่ยดีไหม บรรยากาศมันดีมากเลยนะคุณคือผมคิดว่าจากที่แบบเคยจัดไลฟ์มาเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ถ่ายมามันอาจจะถ่ายทอด ผู้ชมได้แค่บางส่วนนะคือ ได้มาสัมผัสกับตัวเองอ่ะมันจะ โอ้มันเป็นอะไรที่คลิปหรือภาพถ่ายมันแทนแทนค่าไม่ได้เว้ยมันถ่ายทอดไม่ได้เว้ย นะ ซึ่งก็แนะนำนะฮะถ้าว่ามีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับอย่างเช่นแบบ ปีหน้าเนี่ยไม่เรายังไม่รู้ว่าใบไม้มันจะแดงช่วงไหนนะครับปีนี้มันมันแดงช้าแต่ว่าปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยถือว่า เป็น timing ที่เหมาะเหมาะอยู่นะครับ เออปลายเดือนคือถ้าต้นเดือนธันวาเนี่ยมันก็ลุ้นๆแล้วว่าจะร่วงไม่ร่วงเนาะแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยโดยมากก็จะยังใช้ได้อยู่อืม เมื่อก่อนผมจะเคยแนะนำว่ากลางเดือนพฤศจิกาใช้ได้แต่ว่าปีนี้พอมันแดงช้าเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกามันยังไม่มันยังไม่เปลี่ยนสีมันยังแบบเพิ่งเริ่มเหลืองเพิ่งยังเขียวอยู่อะไรเงี้ยหลายคนมาก็อาจจะแบบว่าเออโอ้มันยังไม่ค่อยเปลี่ยนเนาะอะไรอย่างงี้นะครับ นี่เราก็มาถึง จุดนี้เอ่อ ขาย เนื้อ เนื้อย่าง <chuckles> เนื้อย่างเสียบไม้นะครับ เออแล้วก็ทางนู้นนะก็เป็นทางไปสถานีรถไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเดินกลับทางนู้นนะครับ กลับไปขึ้นรถเข้าบ้านนะแล้วก็ทางนี้ก็จะนี่ เราก็ยังคงเห็นหลังคาปราสาทตรงนี้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนผมไปซื้อนั่นก็เดี๋ยวมาจบคลิปตรงนี้แล้วกันว่า นี่คือ เส้นทางไฮกิ้งสบายๆจากบ้านผมมาถึงสวนปราสาทโอซาก้าคือผมไม่ได้ถ่ายจากบ้านนะผมถ่ายมาตอนที่มาถึงสวนปราสาทโอซาก้าแล้วนะครับ เออคือเดินมาสี่สิบนาทีแล้วถึงค่อยถึงบริเวณนี้เนาะก็เท่ากับว่าวันนี้ผมเดินมาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับโอเคยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีครับ